อก อุ้ยมะกอก มะกอกมาแล้ว เนี่ยมะกอก ของแท้อุ้ยไปโซกไปโซกร้านไหนก็ไปโซก ได้ร้านนี้อุ้ย อุ้ยมะกอกใส่ตำบักหุ่ง ตายคักๆใจขาดอีเป็นใจขาดตาย ใส่สองหมากเอ้ยน้ำมันดำปึกไปมักหลายน้ำมันดำ เดี๋ยวเครื่องเคียงเขาเอามาเต็มที่ละ เดี๋ยวนะจะเอา เนี่ย ตำใส่กระปุ้นบ่เนาะ มะนาวใส่
เจ๊ะเจ๊ะ
ขาดไม่ได้คือ
เจ๊ะเจ๊ะ
สามเปียงไปก่อนปลาแดก
ปลาแดกปลาร้าปลาร้า
ขาดปลาแดกตอนเดี๋ยวปลาแดกตับไปแล้ว
กลิ่นออกมาฮอดกล้องไปแล้ว
ปลาแดกพี่ไม้ได้เนี่ย
แซ่บปลาแดกแซ่บบ่ ภาษาไทยบอกว่าแซ่บไหม
แซ่บอีหลี
แซ่บบ่
แซ่บบ่ กระปุ้นเอาได้ยัง มันบ่โตได้ มันรู้จับกล้องบ่ถึงได้นี่เออนั่นน่ะมันจิบกับหัว
เนี่ย เห็นบ่
เอาเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะไม่รู้เจ้านะเออเลยเวลาจะเฮ็ดจังซี่ลงเออ เออ ไอ้ตอนที่คันเนาะเออ ได้บ่ น้ำลายออก สีตกออกมา มา
แซ่บคัก
ไหลค่ะ
อย่าให้ป้าแคทเห็นเด้อ แคทน้ำลายไหล
ซีมติเราซีม นี่นะ
แซ่บบักคัก
แบบนัวๆ ดูน้ำดูน้ำ แบบไม่เสียน้ำสักหน่อย ป๊าดโถ ล้วนเลยพี่น้อง เอาแจ่มๆเอาเลยเอาเลย ได้คลิปนี้ละมัน บอกให้ดู เอาเอามาตกแต่งอย่างสวยงาม แนวอย่าง ส้มตำอีสานบ่เผ็ดปานใด คอนเทนต์ไปคอนเทนต์มันเลยเนี่ย ไม่เห็นว่า ตัดเมียนไปกิน เอาบังแกนค่อยทำไม ปากเบี้ยว ให้เขาเหลือคอนเทนต์คนยังได้กิน
หนังก็ เฮ็ดสดไอ้ตอนนี้ก็เลียวว่ะ ตอนนั้นเลียวเนาะ อัน ปกติเคยกินข้าวตอน6 โมงอันลูกมันมาจน8 โมงยังไม่ได้กินแม่มันท้าเฮ็ดช็อตอยู่ท้าเฮ็ดเลียวอยู่
ปะเท่าจะไปกินตำหุ่งวะ เกลี้ยง เหลือแต่มะกอก แต่ข้าวปุ้นหน่อยหนึง ปลาแซ่บแฮงเจอกันคลิปหน้าทุกคน